สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีครับผมวันนี้นะครับลูกค้าส่งเชงนะครับ ใส่ดุมสเตอร์ Wave 100มาแล้วนะครับก็เป็นสเตอร์เล็กอีกนะครับ23นะครับผมนี่เล็กจิ๋วเลยนะครับไม่สามารถลงได้นะครับ ก็ไม่ยากครับผมแบบนี้นะครับผม ถอดมาครับแล้วก็มายืนรอได้เลยไม่เกิน5นาทีนะครับผมนี่ครับ ใครนะครับที่หาสเตอร์ไม่ได้จะแปลงสเตอร์ เว้ารูในเจาะรูน็อตอันนี้ก็มาคุยได้นะครับแปลงลงได้ทุกรุ่นเลยรถรุ่นไหนที่หาสเตอร์ไม่ได้มาถามปรึกษาผมได้เลยครับ ผมสามารถแปลงใส่ให้ได้ทุกรุ่นครับผมให้เป็นโซ่เท่ากันนะครับอันนี้ก็เป็นสเตอร์เล็ก นะ <laughs> ครับซึ่ง รูทุกอย่างเนี่ยเจาะมา ใส่ได้เกือบแทบจะทุกดุมสเตอร์เลยทั้ง125ขออภัย125ไม่ได้ได้โนวาแดด เทน่าเวฟดีมนะครับผมเนี่ย ตัวนี้ก็ใส่แล้วโซ่ติดนะครับผมนี่ ใส่เข้าไม่ได้โซ่ติดนะครับผมวิธีแก้ก็ กึงครับแค่ให้โซ่เข้าได้นะครับผมยิ่งเป็น415นะครับยิ่งง่ายใหญ่เลยนะครับตัวนี้เป็นโซ่420อยู่นะครับยังไม่ใช่โซ่รถแข่งนะครับ ก็เป็นโซ่สเต็ปรถดันโลอยู่รถหลังหนนอยู่นะครับเผื่อกระชากแล้วมันขาดบ้างอะไรบ้าง ซ้อนสองบ้างนะครับรถหนักนะครับ ก็นี่ครับมาดูการกึงกันครับผม จับใส่เข้าไปนะครับผมนี่ครับ เราจะกึงข้างออกนิดเดียวครับผม ก็สำหรับคนที่มันใส่ไม่ได้นะ ซื้อดุม Wave 100มาแล้วไม่มีอะไรเล็กกว่ารูน็อตดุม Wave 100แล้วนะครับ นี่ครับ กดลงไปแค่ขอบโซ่ลงได้ก็พอแล้วครับ ไม่ถึง5นาทีหรอกครับยืนรอรับได้เลยครับ งานนะครับแปลงดุมแบบนี้นะครับ ของ125ก็รู้สึกว่าจะใส่ได้สุดประมาณ28 27ประมาณเนี้ยนะครับ อันนี้เวฟ100ก็จะใส่ไปยัน21 21ฟันเลยนะครับ21 22 23นะครับก็เฉียวเฉียวรูน็อตอะนะอ่ะเนี่ยครับ เอาออกเลยนะครับหลักมันก็ยังอยู่นะครับยังยาวถึงนี่ก็ถือว่าแข็งแรงอยู่นะครับ นี่ก็ ใส่ไปนะครับ เนี่ยครับจะเห็นว่า ฟันตรงเนี้ย เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับผมทีเนี้ยเวลาใช้งานจริงนะครับโซ่มันจะหล่นลงมาอีกประมาณถึงตรงนี้แหละนะครับมันไม่ได้อยู่แค่บนนี้มันจะหล่นลงมาอีก นะครับเพราะว่าข้อโซ่มันต้องเข้ามาคุมดุมสเตอร์นะครับผมเข้ามาคุมสเตอร์ ครับแล้วก็ จัดเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผม อันนี้ผมกึงหนึ่งมือนะครับแล้วก็ถ่ายให้ FC เพื่อนๆดู หนึ่งมือนะครับก็จะ ไม่ค่อยทะมัดทะแมงเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับบางทีมันสั่นนะครับ อันนี้ก็เป็นงานสดๆร้อนๆนะครับกึงกันทุกวันนะครับผมสเต็ปนี้ นี่ครับแล้วก็กึงไว้นะครับ สองตอนก็ได้ครับนี่ เหมือนปาดเบาะครับสองตอนนะครับ <laughs> นี่เรากึงไว้สองตอนนะครับเอาเข้าไปแค่นี้พอ นะครับผมอันนี้ก็เข้าไปสวยๆนะครับ ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้เราก็ลองนะครับ นี่ครับก็ดูด้านในนะครับ นี่ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมโซ่ก็ไม่นั่งขอบ ดุมสเตอร์แล้วนะครับผมแต่ก็ถ้าเกิดว่าไม่ชัวร์นะครับ ไม่ชัวร์เราก็จัดอีกได้ครับผม แต่อย่าให้ถึงรูน็อตแล้วกันครับเดี๋ยวน็อตมันจะโผล่มามันจะไม่แข็งแรงนะครับ นี่ครับ อีกสัก1 มิลครับ ก็ วางครับนี่ครับ อันนี้โซ่ก็ลงได้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวลองเอาโซ่ใส่ดูเลยนะครับ ก็อันนี้ครับจะลอง เอาโซ่ใส่ครับผมนี่ครับ นี่ครับก็ ใส่ไปเห็นไหมครับว่ามันจะเข้าสนิทแล้วมีช่องว่างอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับ โซ่มันจะลงไปได้สุดนะครับไม่ยันนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูทางนู้นครับ ทางนี้ก็พลิกกล้องมาเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็ใส่ได้นะครับสนิทเลย นะครับ ก็อันนี้นะครับสนใจเอามากลึงได้นะครับ รอรับได้เลยครับ FC ถ้าส่งมาก็วันเดียวเสร็จเลยนะครับ อันนี้ก็ทำไม่เกิน5 นาทีนะครับผม